สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2565 ครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำการรู้จักกับผึ้งโพรงป่าที่กำลังจะทำการแยกรังครับ ครับ เรามาสังเกตกันว่าลักษณะของผึ้งโพรงป่าที่จะแยกรังเป็นอย่างไรครับ ครับ มาดูกันครับ ครับ มาเลยครับ เชิญ เชิญครับ ลักษณะของผึ้งโพรงป่าที่จะทำการแยกรังครับ จะเริ่มออกมาเกาะตรงปากรูครับ เนี่ยครับ จะออกมาเกาะตรงปากรูครับ เนี่ย ตรงปากรูครับ จะมีผึ้งตัวผู้ครับ เนี่ยครับ ตัวผู้ตัวดำๆ ครับ เนี่ยครับ ตัวดำๆ ครับ ตัวดำๆ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ตัวดำๆ ตัวเนี้ย ตัวนี้ครับ ตัวดำๆ ตัวใหญ่ๆ ดำๆ สั้นๆ ครับ ครับ บินออกมาเยอะเลยครับ เนี่ยครับ ลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นผึ้งที่จะทำการแยกรังครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวดำๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ ดำๆ นะครับ ครับ สามตัวนี้ครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ลักษณะของผึ้งโพรงป่าที่จะทำการแยกรังครับ ไม่ใช่ย้ายรัง แยกรังครับ แยกรังเนื่องจากว่าสมาชิกในรังมันเยอะเกินไป ก็จะมีการสร้างนางพญาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ พอผึ้งตัวผู้ก็จะทำการผสม มีหน้าที่ในการผสมพันธุ์ครับ พอผสมพันธุ์เสร็จผึ้งตัวผู้ก็จะตาย ในระยะ 7 ถึง 15 วันเนี้ย จะมีนางพญาตัวใหม่เกิดขึ้น นางพญาตัวใหม่เกิดขึ้น นางพญาตัวเก่าก็จะทำการแยกสมาชิกของรัง หรือในผึ้งในรังส่วนหนึ่งออกไป แยกออกไปสร้างรังใหม่ครับ ให้นางพญาตัวใหม่นั้นอยู่ในรังเดิมครับ ครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็จะมีผึ้งตัวผู้ครับ เนี่ยครับ ตัวผู้ ตัวดำๆ เนี่ยครับ เนี่ย สองตัวเนี่ย ตัวดำๆ ใหญ่ๆ ในผึ้งตัวผู้ครับ จะเยอะเลยครับ สองรังนี้ครับ มาดูรังนี้ครับ รังนี้ก็คือยังปกติครับ ไม่มีครับ ตัวนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะแยกรัง ยัง จำนวนผึ้งยัง ไม่เยอะมีน้อยครับ ครับ เดี๋ยวเราไป แล้วพาไปดูอีกสองรังครับ ที่มีลักษณะ น่าจะ มีการแยกรังในเร็วๆนี้เหมือนกันครับ ครับมาดูรังนี้ครับ ครับรังนี้ครับ รังนี้มีไหมครับ ผึ้งตัวผู้ครับ ก็เริ่มออกมาเกาะ ตรง ปากรูทางเข้าของรังครับ เยอะเลย ครับ รังนี้ ไม่มีผึ้งตัวผู้ครับรังนี้ รู้สึกจะเงียบครับรังนี้ไม่เป็นไรครับ รังนี้ก็ยัง อีกนานครับรังนี้ ดูลักษณะแล้ว ครับมาดูอีกรังหนึ่งรังนี้เยอะเลยครับ เกาะหมดเลยครับเกาะน่าจะ รังนี้น่าจะเตรียมที่จะย้ายรังในเร็วๆนี้ครับดู ครับ ออกมาลักษณะอย่างนี้ จะทำการย้ายรังครับ ก็ ออกมาเกาะเต็มหมดเลยครับ ข้างนอกครับดู ออกมาเกาะลักษณะอย่างนี้ มาดูกันว่ามี ครับตัวผู้ครับ ก็รังนี้ก็มีครับตัวผู้ ก็มีบินออกมา แต่ว่าน้อยน่าจะ ตัวผู้น่าจะผสมพันธุ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะตายไปบางส่วนครับ ยังเหลือไม่กี่ตัวครับ รังนี้แน่นอนน่าจะเร็วรังนี้น่าจะแยกรังไม่นานครับน่าจะแยกรังแล้ว น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้ครับ5 วันครับน่าจะมีทำการน่าจะแยกรังครับ ซึ่งเราก็ เตรียม รังล่อไว้เยอะเหมือนกันครับ เราเตรียมรังล่อไว้ อันนี้ก็เตรียมไว้ครับ อันนี้ก็เตรียมไว้ครับ เนี่ย รังนี้ก็ยังไม่เข้าครับ รังนี้เราเตรียม อันนี้รังนี้เราทำเองครับ รังนี้เราทำเองครับ รังนี้เราก็เตรียม เราเตรียมไว้เยอะครับ เตรียมไว้ให้ผึ้งเข้าครับ อันนี้ก็รังล่ออีกรังหนึ่งครับ เราใช้ล้อยางรถเก่าครับ ตัวนี้ก็อีกรังหนึ่งที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้ผึ้งที่จะทำการแยกรังเข้ามาสำรวจและก็อยู่ในรังล่อของเราครับ รังนี้ก็เหมือนกันครับ เราเตรียมไว้ เพื่อที่จะให้ผึ้งที่แยกรังครับ ลักษณะที่เราเตรียมไว้ก็ง่ายๆครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ไม้แผ่นหนึ่งกาด แล้วก็สังกะสีปกด้านบนครับ เราก็เตรียมรังล่อไว้เยอะครับ อีกรังหนึ่งอยู่นู่นครับ อยู่ใต้พุ่มไม้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ